ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายการพงษ์พยัคฆ์เลิศ ชั้นม.6/1 โรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคมครับ ด้วยความที่ตัวเราอาจจะเป็นเยาวชนอยู่ด้านตัวบทกฎหมายที่เป็นนั่นนิติบัญญัติอาจจะยังไม่ได้มีผลต่อเรามาก แต่ว่าด้านกฎที่มีผลต่อเราคือกฎของโรงเรียน แล้วก็กฎหมายจราจร เพราะว่าผมเป็นวัยรุ่นแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนทุกวัน ซึ่งก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก การที่เคารพกฎของโรงเรียน เพราะว่าโรงเรียนเป็นแหล่งรวมของบุคคลจากหลาย ๆ ที่ทุกคนก็จะมีนิสัยหรือว่าพื้นฐานครอบครัวที่ต่างกัน พอมารวมด้วยกันถ้าไม่มีกฎระเบียบบังคับ และถ้าไม่ทำตามก็จะเกิดความวุ่นวาย แล้วก็จะเกิดความเดือดร้อนซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับการอยู่ร่วมกันเป็นส่วนรวมนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องกฎจราจรนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่ากฎจราจรนั้นถ้าเราทำผิดและเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา มันไม่ได้เสียแค่เฉพาะตัวเรา มันเสียหายไปถึงคนอื่น ทรัพย์สินของประเทศชาติ หรือว่าของส่วนรวมต่างๆ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องรู้จักเคารพกฎหมายเพื่อจะป้องกันเหตุร้ายต่างๆเหล่านี้ครับ ก็คิดว่าสำหรับคนที่คิดว่ากฎระเบียบเป็นเรื่องน่าเบื่อนะครับ เพราะว่าเขาคิดว่าพวกนั้น เขาคิดว่ากฎระเบียบพวกนี้เขาไม่อยากอยู่ เราลองปรับทัศนคติว่า คิดดูว่าถ้าเราทำตามกฎระเบียบแล้วมันจะเป็นยังไง ซึ่งถ้าคิดทุกคนก็คิดได้แน่ว่าตามกฎระเบียบทุกอย่างก็ต้องดี และพอดีปุ๊บเรามีประโยชน์อย่างไร คิดถึงประโยชน์ของตัวเราง่ายๆก็ได้ครับว่าไม่มีใครมาทำให้เราเดือดร้อน เราอยู่มีความสงบสุข ญาติพี่น้องครอบครัวเราไม่มีใครมาถูกทำร้าย หรือว่ารับสู่อุบัติเหตุต่างๆ มากมายครับ
ปัจจุบัน นายการคงพยัคฆ์เลิศ มีตำแหน่งเป็นรองประธานนักเรียนโรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคม ทำให้ต้องร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนอยู่เป็นประจำ จึงได้เรียนรู้เรื่องของกฎหมาย กฎระเบียบ และตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งเหล่านั้น ว่าเกิดประโยชน์ทั้งต่อตัวเองและบุคคลรอบข้างมากเพียงใด และยังได้รับการชื่นชมว่าเป็นเยาวชนที่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน โดยสะท้อนแนวคิดว่า การคิดแต่ประโยชน์ส่วนตัวนั้นไม่ยั่งยืน แต่ถ้าหากเราคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม สิ่งนั้นก็จะขยายผลออกไปได้กว้างขวางยิ่งขึ้น
ประโยชน์เพื่อตัวเองนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ยั่งยืนครับ ประโยชน์เพื่อตัวเองคือมันจะมาแค่เป็นชั่วครู่ชั่วคราวเราทำสิ่งนี้แล้วเราได้ของตัวเองเรามีความสุขเพราะตัวเอง แต่ถ้าสมมุติเราลองคิดกลับกันว่าเราทำประโยชน์เพื่อคนอื่น แล้วคนอื่นเขารู้สึกมีความสุขและปิติกับสิ่งที่เราได้ให้เข้าไป ในภายภาคหน้าเขาก็จะสร้างประโยชน์มาสู่กับเราเอง แล้วการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมคือมีหลายคนได้รับ เพราะฉะนั้นพอถึงเวลาแล้วเราก็จะได้รับสิ่งนั้นจากหลายๆคน ซึ่งมันยั่งยืนกว่าการทำให้ตัวเอง เหมือนการทำคนเหมือนหนึ่งคนทำแล้วก็ตัวเองก็ได้แค่หนึ่งคน แต่การทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมคือหนึ่งคนทำแต่ได้10คน แล้วเราก็จะได้กลับมาอีก10คนเหมือนกันครับ
การยังให้สัมภาษณ์ว่าหากมีเพื่อนเห็นแก่ตัวก็จะขอเข้าไปเรียนรู้และรู้จักเพื่อนรายนี้ให้มากขึ้นแสดงให้เพื่อนเห็นถึงการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมพร้อมกับชักชวนให้ร่วมทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมด้วยกัน
ถ้าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเราอยากจะเข้าไปคบก่อน อยากจะรู้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าทุกคนมีบรรทัดฐานสังคมหรือครอบครัวที่แตกต่างกันเราควรจะไปรู้ก่อนว่าทำไมเขาถึงนิสัยอย่างนี้แล้วก็อยากจะลองเข้าไปลองคุยแล้วก็ชักชวนให้มองเห็นถึงข้อดีก่อนข้อดีของการทำเพื่อส่วนรวมแล้วก็จะพูดถึงข้อเสียของการเห็นแก่ตัวว่าต่อไปมันจะเป็นผลเสียต่อตนเองอย่างไร แล้วผมเชื่อว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วเรารู้ว่าเขาเห็นแก่ตัวเพราะอะไรเราเข้าถึงประเด็นเขาเราเข้าใจความรู้สึกเขาและเราพูดให้เขาเข้าคล้อยตามได้เขาก็จะเปลี่ยนเป็นคนที่เห็นแก่ส่วนรวมได้มากขึ้นครับ
การบอกว่าอยากวิงวอนให้เยาวชนทุกคนปรับทัศนคติให้เคารพกฎระเบียบพื้นฐานจากที่บ้านและโรงเรียนซึ่งจะพัฒนาเป็นการเคารพกฎหมายพร้อมๆกับเต็มใจสละเวลาส่วนตัวเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมตามความจำเป็นและความเหมาะสมเพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นเยาวชนสร้างชาติได้อย่างยั่งยืนทีมข่าวสวทกำแพงเพชร FM 97.75 เมกะเฮิรตซ์ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 รายงาน